Chalida สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพังงานะคะ แล้วก็จริงๆแล้วลงเครื่องบินที่ภูเก็ตนะคะกำลังจะมุ่งหน้าไปที่เขาหลักนะคะ แต่ระหว่างค่ะคือมาถึงที่นี่ประมาณสักเกือบบ่ายสองนะคะหิวมากๆก็เลยแวะร้านระหว่างทางจากภูเก็ตไปพังงานะคะ ชื่อร้านฝาชีนะคะ ก็เห็นในรีวิวเขาบอกว่าอร่อยมากๆ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า ฝาชีมีอะไรให้เรากินบ้างนะคะ แต่รับรองว่าต้องเด็ดแน่นอน เข้าไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากเมี่ยงค่ะ หยิบไม่ถูกเลยนะคะ มันสวยมาก อันนี้มีมีเลอะๆหน่อยไม่เอา เราใส่ขิงไปอันนึงพริกไทยหน่อยนึง มะนาว อันนี้น่าจะเป็น เอ่อมะเฟืองมากกว่าไม่ใช่มะนาว อืม ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ตรงหน้า ปรากฏว่าเมี่ยงกินได้คำเดียว <laughs> ต้องเก็บกลับบ้านเพราะว่าอาหารจานใหญ่มาก และที่สำคัญอร่อยมาก แต่ว่าเตือนเลยนะคะทุกคนถ้ากินเผ็ดไม่เก่งเนี่ย หูจะเป็นเหมือนตอนนี้นะ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ปากนี่แบบเหมือนกุนเชียงไง นะคะ อร่อยแต่ว่าเผ็ดนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ก็อาหารจานใหญ่ที่ต้องระวังแต่ว่า เอ่อถ้าใครที่ทานเก่งทานเยอะเนี่ย คุ้มมากนะคะแต่ละจานราคาไม่แพงแล้วก็อร่อย recommend อ่าเมนูที่ recommend นะคะ จริงๆ recommend ทุกเมนูที่สั่งมาเลย ถ้าเป็นอาหารใต้เนี่ยแกงส้มสุดยอดนะคะใบเหลียงผัดไข่ได้สุดยอด น้ำพริกฝาชีสุดยอด แต่ถ้าใครออกฝรั่งฝรั่งนิดนึงแนะนำเมนูนี้เลยอร่อยเด็ดมากๆก็คือหอยแมงภู่ เอ่ออบมะเขือเทศรู้สึกนะคะ แต่ว่ามันจะมีชีสมาข้างหน้าด้วยหอมอร่อยมากนะคะ หอยหนึบๆน่าจะเป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไง ทัวร์ตัวแตกเราออกเดินทางกันต่อ นี่เพิ่งเพิ่งเริ่มต้น นี่เพิ่งเริ่มต้น ตลอด สี่ห้า วันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปกินเยอะแยะหมดนะคะ ขอบคุณมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Chalida ด้วยนะคะ